การสังเกตสัญญาณเตือนว่าผู้ป่วยซึมเศร้ากำลังเข้าสู่ภาวะวิกฤต เป็นสิ่งสำคัญอย่างยิ่ง เพื่อให้สามารถให้ความช่วยเหลือได้ทันท่วงทีต่อไปนี้คือ 5 สัญญาณเตือนที่ควรเฝ้าระวัง การเปลี่ยนแปลงพฤติกรรมอย่างรวดเร็วและรุนแรง ผู้ป่วยอาจเริ่มแยกตัวออกจากสังคมมากขึ้นอย่างเห็นได้ชัด มีปัญหาในการนอนหลับหรือนอนมากเกินไป การรับประทานอาหารเปลี่ยนแปลงไปอย่างมาก ละเลยการดูแลตัวเองเช่น ไม่รักษาความสะอาดส่วนบุคคล การแสดงออกทางอารมณ์ที่รุนแรงขึ้น ความรู้สึกเศร้าหมองสิ้นหวังหรือไร้ค่ารุนแรงขึ้น มีอารมณ์หงุดหงิดฉุนเฉียวหรือกระวนกระวายใจมากกว่าปกติ แสดงออกถึงความวิตกกังวลหรือความกลัวอย่างรุนแรง การพูดถึงความตายหรือการฆ่าตัวตายบ่อยขึ้น ผู้ป่วยอาจพูดถึงความตายหรือการฆ่าตัวตาย โดยตรงหรือพูดเป็นนัย แสดงออกถึงความรู้สึกว่าไม่อยากมีชีวิตอยู่แล้ว หรืออยากให้ทุกอย่างจบลง เริ่มจัดการเรื่องส่วนตัวเช่นมอบของสำคัญ หรือทำพินัยกรรม การแสดงออกถึงความสิ้นหวังและความรู้สึกว่าไม่มีทางออก ผู้ป่วยอาจพูดว่าไม่มีใครช่วยฉันได้ หรือทุกอย่างมันแย่ไปหมด แสดงออกถึงความรู้สึกว่าตัวเองเป็นภาระหรือไม่มีค่า สูญเสียความสนใจในกิจกรรมที่เคยชื่นชอบ การแสดงออกถึงความสงบผิดปกติ หลังจากที่เคยแสดงออกถึงความทุกข์ทรมานอาจดูสงบลงอย่างผิดปกติ นี่อาจเป็นสัญญาณว่าผู้ป่วยได้ตัดสินใจที่จะทำร้ายตัวเองแล้ว สิ่งที่ควรทำเมื่อพบสัญญาณเตือน อย่าละเลยสัญญาณเตือนเหล่านี้ พูดคุยกับผู้ป่วยด้วยความเข้าใจและเห็นอกเห็นใจ ให้กำลังใจและแสดงความห่วงใย ชักชวนให้ผู้ป่วยไปพบจิตแพทย์หรือผู้เชี่ยวชาญด้านสุขภาพจิต หากผู้ป่วยมีแนวโน้มที่จะทำร้ายตัวเอง ให้ติดต่อหน่วยงานช่วยเหลือฉุกเฉิน หรือสายด่วนสุขภาพจิต 1323 การให้ความช่วยเหลืออย่างทันท่วงทีเป็นสิ่งสำคัญในการป้องกันการฆ่าตัวตายต่อไป